เคยเข้าไปเบิ่งไป
เคยเบิ่งอยู่
เครื่องละ10,900มั้งตอนนั้นที่น้าซื้อ มันจะแถมกรวยมาแต่ว่ากรวยมันชุดเดียวมันบ่พอไงเพราะเวลาเราไปทำงานน่ะ มันพอน้าก็สิใช้น้าสิมีกรวยอยู่ทั้งหมด3ชุดมันให้มาชุดหนึ่งให้มาซื้อเพิ่มอีก2ชุด เพื่อที่จะสลับ
ปั๊มนมเนี่ยทรมานนะ มันต้องครบรอบปุ๊บตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะนุ่นตั้งนาฬิกาปลุกอะ
ปั๊มนมพอเฮ็ดงานก็บ่เอาหยังดอกมื้อนี้ก็รอปั๊มแต่นม <laughs> เช้ามาก็รอปั๊มนมผู้ใดสิเฮ็ดหยังว่าซั่น
เอากินเดียวมามะ
ก็จะปั๊มนม
ตู้เย็นนี่ซื้อแม่ย้อนไอ้นี่เด้ปั๊มนมนี่แหละ
ปั๊มนมเลย
เออ
ปั๊มนมให้ลูก
ตู้เย็นน่ะ
พอเวลากินข้าวมาทำแบบนี้เลยเหรอ
เอาวันนี้ค่ะ ลา3 เดือนแล้วหนูต้องได้ปั๊ม
เอ้าหนูก็หลังจากที่ว่าให้นมแล้วกลับมาหนูต้องมาปั๊มไงแต่ว่าช่วงลา3 เดือนนั่นช่วงให้นมลูกอยู่บ้านหนูก็ต้องปั๊มเด้เพราะฉะนั้นหนูสิบ่มีสต็อกเด้
ไม่ต้อง
อืม
เออ คล้ายๆว่าถ้าแม่นได้เวลาให้ลูกกินนมแล้วหลังจากลูกกินนมแล้วเนี่ยเราก็ปั๊มต่อ
อืม
เออถ้ามันยังปั๊มได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าปั๊มมันบ่ออกแล้วเราก็เว้นไว้ที่จริงแล้วถ้าเราปั๊มถี่เราก็ได้บ่อย2 ชั่วโมงได้
พยายามเนี่ยมันอักเสบนะอักเสบนี่ด้านนู้นหน้าผ้าไปนี่โอ้ยไปหาหมอแบบ
น่าไปตอน
หลายไปเขาไอ้เนี่ย
ไป หาหมอ
อยู่ไอ้ฟังคุณอ่ะ
หาหมออยู่ไอ้อิหยังก่อน โรงพยาบาลอิหยัง
โรงพยาบาลนี่ยังเขาไปคลินิกคุณเจ้าไป
อ๋อไปอันนั้น
ไอ้นั่นน่ะ เต้านมอักเสบอ่ะไปนวดมันไปนวดเต้าอ่ะ
นวด เต้า
เอาเขาจะรู้ได้ไงว่ามันอักเสบ
มันก็ปวดตีหลายเลย
เป็นไข้เลยไง
เป็นไข้มันก็ปวดตี
เป็นไข้
หน้าพาไปพูนไปหลายรอบ
คือเรื่องของเรื่องอะน้าตกรอบเพราะว่า แบบว่าจั่งยายนี่เลาก็สิเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียว บัดทีนี้เราก็ต้องเอาลูกกินนมแม่นบ่กินนมแล้วเราต้อง ปั๊มนมเดะอันนี้เราบ่ทันได้ปั๊มนมแม่นั่นแล่นออกไปอีกแล้วไปเบิ่งโทรทัศน์ เดี๋ยวไปเบิ่งโทรทัศน์เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เราก็อยู่กับลูกเราก็บ่ทันไงจั่งซี้เอาลูกเราต้องปั๊มนมกินข้าวนมบ่ทัน
ใช่ติดโทรทัศน์มากเลยพี่แนท
เออติดทีวี ติดแต่โทรทัศน์ยายน่ะ
เต้านมอักเสบบวมมาเนี่ย
เออเต้านมน้าเลยอักเสบ
หน้าพาไปโอ้ยไปหลายรอบเสียเงินบ่หน่อยไปบีบไปนวด
ไปนวด
ไปนวดเต้า
เต้าไปเคลียร์เต้า
แล้วเราไปเฮ็ดให้มันเจ็บบ่
อยู่
เขาก็ไปเอาไว้ดอทออกมันจะแข็งเราต้องนวดบ่อยๆ
อยู่ฟังไหนฟัง
อยู่นนทบุรี
นนทบุรีพุ่นน่ะ คลินิกน่ะเขาเป็นคลินิกกายภาพโดยเฉพาะ เออ โอ้ไปหลายรอบนั่นน่าว่าไปเหมือนหลายบาท
เออหมดหลายบาทอยู่
เต้านมเนี่ยพยายามมันเพราะว่าอักเสบมันปวดที่บ้านปวดแต่เป็นไข้บ้านเนี่ย
น้าเป็นไข้สองรอบพู้นน่ะ
บ้านนี้ ไข้
ไข้รอบเป็นไข้อยู่สองรอบ ไข้รอบสามน้องเอ๋ยได้10 เดือนแล้วล่ะน้าก็เลย
เลย
เซาปั๊มซะ เลยเซา กินนมแต่ว่ามีสต๊อกพอมีสต๊อกเหลือจั่งซี้แหม ก็เลยเซาปั๊ม
เพราะว่ามันไอ้นี่บัดนี้ไข้ลูกกินนมบ่ได้เดะบัดนี้
อืม
ลูกเคยกินเต้าบัดนี้เอาไอ้นั่นมาใส่ให้กินก็บ่อยากกินมันไห้บัดนี้ โอ๊ย
เอาอะไรใส่ให้กินเหรอคะ
ม่วนกุ๊บ เอาขวดอะดิ เอาขวดใส่ให้ก็ไม่ดูดอีกพอไม่ดูดกินนมไม่อิ่มร้องไห้อีก
รู้อยู่ไอ้นั่น ไอ้น้อยก็รู้
มันผิดไอ้นั่นมันบ่ดูดเลยอ่ะ
บ่
มันเคยกินเต้าอ่ะ
ติดเต้า
ติดเต้าอ่ะ
ได้กินเต้าอยากกินเต้า แต่อยากกินขวดก็สิกินแต่ขวดน้อย
ฉะนั้นเวลานั้นต้องให้ลูกกินนมตรงเวลามันอยากให้กินต้องให้กินเลยอ่ะหรือว่านั่นต้องได้เวลาต้อง ดูแลน่ะเพราะว่า
ก็ได้
ไปไหนก็ไปยากเวียกผู้ใดสิมาซอย ไปก็ไปไม่ได้ ไปก็ไป เอายากเวียกยากงานเนาะ เออ ออกมา
นอนก็บ่ได้นอน ยายก็บ่ให้นอน สมัยโบราณน่ะ นอนเลยต้องเฮ็ดเวียก บ่พัก เอาแต่ มันก็ต้องได้ไปพักเต็มที่มันสิมีอารมณ์แล้ว มันหายก็บ่ได้พัก คนน่ะหดหลาย 2 เดือน ลูก ได้ลูกนอน ขนาด ลูกสิบ่ให้นอนเฮ็ดหยังเด้ มนุษย์โบราณ โบราณเลยที่ว่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอะ
แม่เฒ่าเคยเลี้ยงมาซั่นเนาะเอาเลี้ยงเต้าใหญ่มา
เอ อ สมัยนั้นเนาะเราไปด้วยกันน่ะแต่อันนี้มันบ่แม่นไงเพราะว่ามันปั๊มนมไงมันเป็นสต๊อกอะ นมหดหมด
มันหดก็ลำบากอีก กิน
ช่วงนั้นน่ะนมน่ะหดปั๊มตั้งแต่น้อยๆเข้าไป นอน เนาะ จ้ะ มันบ่หลายอะ บ่ได้นอนเลยอะ บ่ได้พัก อันนี้มันรู้
โอ้ยเป็นหยังสิบ่รู้แม่
รู้ว่าเราต้องพักผ่อนต้องกินอาหารให้มันครบ อืม
อ่ะ
เออ หลาย
นะ นะ
ไปลม
ป้า
กินสิเลี้ยนไปเนาะ มื้อนั้นก็ว่า แนวไปโฮมกินเหล้า ลมอีก
ลง
ไปรอใส่เหล้ามื้อเช้า ไม่ได้กินเมากันโอ้ย เอ้ากูไม่กินเลยแบบ
โอ้ย ทำไมน้องเอ๋ยทำสวยจัง
กินเลย กินก็กินไม่อยู่ไม่ไหว มีกำลังจังเขาวัยรุ่นเนาะก็ กินก็กินพออยู่นี่กินพอเป็นพิธีนี่
เอา อะไรนะที่หนูทำแบบเนี้ย ที่หนูทำสวยแบบนี้ ตั้งแต่ไปเสร็จนี้ก็ออกมาแล้วหมอมะ
เออ ที่เลยแม่มึงบ่ อ๋อ ขึ้นกว่าเลยข้าวเดียว อยู่มันอยู่ไสก่อน
สังคม
อยู่โรงพยาบาลใดก่อน มันลงหม้องใดล่ะบางพี่บ่เออลงบางพี่น้อยบ่ ทางบ่เลยสุวรรณภูมิไป บ่ อ๋อ อ๋อ นึกว่าไปเสียงแคน
บ่เคยไปเลย
สุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ 24
อ๋อระบายเสร็จแล้ว ป้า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 ระบายเสร็จแล้ว
ไหน
สวย
โอ้ ได้กี่ดาวมีแต่ปลาดาวน้ำอย่างเงี้ย
แล้วตกแต่งเลยค่ะ
อืม
เนี่ย
อะไรอ่ะเยอะ
น้องทำที่
เขาทำมันก็เหนื่อยแต่ไม่ได้5 ดาว
เอ้ยได้5 ดาวน้องเอ๋ยทำก็ได้
ไม่ได้แล้วค่ะ ได้แค่ครึ่งดาว 4 ดาว
ก็หนาวเนาะ เมื่อเลยทุกมือมันหนาว ปีใหม่เลยนะ
นางย่ำเศร้า
โอ๊ย หน้าจอเลยของชินจัง
หน้าตัวเอง นี่หน้าอะไร
อันนี้หน้าบู อันนี้หน้าจอเลย อันนี้หน้าบู
ไม่มีสองหน้าเองเหรอ
สามหน้า อันนี้หน้าโอ
มีหน้า โอเค
ก็หน้าโอโอไง ตัวนึงหายไปไหน
เปิดงานวันที่6วันที่
มีตัวนึง แล้วก็มี
ไปห้องที่ว่าจะไป ตัดผม
ตัดผมยาวบ่ได้ตัดผมเสือจะได้ย้อมผม ได้ย้อมผมขาวผมขาว
ย้อมสีขาวหรือไม่เตี้ย
จะเกษียณแล้วสิปล่อยเลยสิเกษียณเลยต้อง
ปล่อยยังไม่ได้ยอมเลย
โอ้ย เรา
ทำไมมาไม่ยอมทำไมป๊าไม่ยอม
ย้อมฟ้าจะย้อมขาวให้มันขาวทีเดียวเลย ไม่ต้องไปทำหลายรอบ ย้อมให้มันขาวไปเลย
หัวกัน
แล้วพอขาวแล้วนะ
ขาว
ปล่อยมันเลย
ขาวหมดแล้วมันก็ดำดำ
ขาวหัว
ไม่ยอมดำก็กลายเป็นคนแก่แล้วป๊าป๊า คนแก่คนชรา
เอาโรงเรียนไหม อยากไปชาติไหม
ไม่กลับกา
จะไปกลับ
หยุด3 มื้อหน้าหยุด3 มื้อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกลับ
ว่านั่นไปงานก่อนดอก
เดี๋ยววันไหนแม่บอกจะกลับบ้านหนูไปด้วย
เราต้องหยุดนี่ เปิดวันที่3
ไหนจะเปิดไม่บอกนะ
ก็คือพรุ่งนี้ก็เปิดแล้ว พรุ่งนี้ก็เปิดแล้วเหรอ ไม่อยากไป
การเรียนหนังสือ
ทำไมไม่อยาก
ไปละไปเพื่อน
มาเลย
รออย่าทิ้งเงี้ยไปแล้วเอาไปบ้านคุณเลย อย่าทิ้งอย่าเฮ็ดให้อย่าทิ้งกลับบ้านก็เฮ็ดไปอย่างนี้แหละใส่ร่างไปคือกันนี่แหละ
มีกลับก่อนกันเลย
ของฝาก
บ่รู้ว่าร่าง สวัสดีครับพี่ใหญ่ ติดยัง ไปหลักๆไปสวัสดีครับ
ทำเสร็จแล้วพอรับมา
อะไรปะ โอ้โอ้
เข้าไปนะแม่
เขาเป็นน้าสิน พี่สิน เป็นพี่เขย
น้าสิง
สนุยพี่สิง
แต่ส่วนหนูเรียกว่าน้าสิงใช่ไหม
เรียกพี่สิงเพราะว่าเขาเป็นพี่เขย
พี่เคยไหน พี่เคยไหน พี่เคยไหน
เป็นพี่เขย
พี่เคยไหน
เป็นพี่เป็นแฟนพี่แนทพี่แนทเป็นพี่สาว พี่สิงห์ก็เป็นพี่เขย
เงี้ยว ทำเอางั้นมั่ง เอางั้นเลยเหรอ